ขอบคุณอากรไซสบ,บายดีฐานผูสกก้สมผมกบขับประเจา้าขมมลอากรไซคนเก่าคนเดิมเพกกิ่มเติมคือกำลังจะไปกินเข่าฐานผู้สมนักศึกษาออกไปกินเขานำออไปจังคำจัน,จนยูหานจันจินดีดีดีเรียนเกอมหงเงาโไปโุดจันสาว เพิ่นกำลังก้มก้มก้มข้ากวดยัง <c> บ <oughs> <c oughs> ุหอยบองเงยบองนาทานผู Hawaii, <people> <ground> ้ส้มซำสิเด็ดตัดทขมทั่นเลยที่่งคือกันโอ้ยอาลังสิไปกินข่าวทานผู้ส้มสิทางพุ่นแหละโอ้ด้านนั้นด้านนั้นไปทางพุ่นเพื่อนอาจารย์จินสมุทรต่อไปนะ đây, ít nói đây, phù khi ăn đây, khóc bức xúc, xúc sơn vân, yến lông gấp đôi mui sầu đi, tỏ nương nha, bay bay, cần, đang lấy tài sản miển, giờ thần phù cần mà, đi kiếm năm cân. ไปพูนพูนแหละพูนแหละอยู่พูนแหละมองเสือขาวๆพูนทับพิสมแนมเห็นเพื่อนอาจาร,รย์จินสมุทรแก้วสุดทธาที่ทานผู้สมเห็นอยู่ในคลิปคนก้อนไปกับข้าประเจ้าไปมอซ่อนนะขอบครัวเพ่นแต่งกิน โอ้ยมื่นแท้สบายดีเออเอากินมาพอมาไมนี่น้พี่นะนักจันทร์สุขสบายดีท่านผู้ชมได้สบายดีเด,ด็ดข้าได้หีิน่ะได้จัดทจินนะ่ะทา่านผู้ชมควรลงคลิปก่อนกับข้าวเปรเจ้านะ่ะเด้จัดทจินนี่เลยอันนี้คือขาออาอ้าวคัวเพื่อเนานะ อะไรเมนักศึกษาปีสี่ทับหาสุดรบะท่านห้องมากินดเขาน้ำทับท้สมกินเข่าเทียม้าวเอาโซ่กันเลยกันเลยได้มากกรีเข่าเทียงนั่งเล่เลื่อมยังเลื่อมยังโอ้โหนี่นักศึกษาอันนี้นักศึกษารุ่นอาวุโสทถ่ายทุสมอาจารย์คำจันทร์ในเบิ่งอาหารกินก่อนทานผู้สม อาหารตอนเที่ยงดีดีเลยอาหารยังหัวของผักเลยจะอาหารยังหัวใครจันี้หัวใครยังตัหัวใครก็บ่กงมูสบเสี้ยนยืนสีนาะอันนี้เมนยังด้วยรับรับสีนหมูซาซเออ่งนี้เจียบองทำทรงแสดงกรืลองเอออันนี้มีตํามะคุงโอ้โทุกเสีเนาะ มีจาอาหารพิเศษมาเด้อมาเด้อยทานคุณชมกินข้าวน้วกันอาหารวางตัวนี้อันนี้เป็นอาหารวางจันครับจันทรวางต้องจำเลยวางเนอะเอาลงมือก่อนลงมือก่อนก็ได้เนี่ยขาตำอยู่อ๋อเมี่ยงขั่วนี่จังได์น้องเมี่ยงขั่วนี่น้อมาแบบจับจูดที่เบา จับจูดกันจมาเงี้ยมาจับจูดกันเลยวโอ้ยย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 ยอยยยย้ยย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 อยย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 ้ยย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 ยเยยยยยยอ้ยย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 ย้ยยย้ยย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  ังเกตผู้ใดกินเขาคำใหญ่เห็นหมดเนาอเออเห็นมอดัวนะเห็นแต่หัวมันส่ดๆจญนทรกับจันกับพัมพนี่ยุสุ่มแม่กันสุ่มเลยเดินพูดพูมิใจนี่อาจะท้าทีร่องเบิ่งทันบุ๊กมมัเถื่อนแหนมเพ็นมาจากแต่วันบวเหินอาหารใดเออออ้ขักขักไวยเจ๊ดีทั้งนี้นะ ระวังระวังแต่อย่ามีลมเด้อตั้มเลยอมด้ทําโซกิเขาน้วกัรเบิรบักกันเบมาบอกเบอกเบิรตักเจ้าานะั้งเบอร์มาทั้งหนอมเนาะอ้่ะ นอหมอเด้อยยกอเกงนะ่าจะกินก <s rude> uh, ja, huh? ินนกันกินกินอกันข้าาวเติมันเตมคอยเดชิญไว่ดิฟลุงีอานูทูบเบอร์ในมูลเนี่น

เอาเถอะที่ไ่หนิดไ่ไว่ได้ันนีจะตัดฟิลนทำไมกนเบาหรเบาได้เจียวามัตเบาลมาน่

nó căng ngửa cái này nó cái này để xịt, nó phẳng mà dò hao, cục được, เขาบอกกันเิครับขางานเนงานทันทีสามกอโลาจะมือตรงกันไม่มีเด่โตแล้วกมือแนตัวนเสียกันก็คินไม่ออกมากกับมีเสียงหยุดแล้วมือไม่มเลี้ยงเ่ยเออก็เอาเนื้อใหม่มาติดบักอะไอมาแหย่ข้างหลังขาขารั่งลอ

่อานี่เราขาม่ีชิ้นนี่เราาเต็มรานมาหลายาตะเกียบหน่อยมีหน้าไมหว่

Để hết ừ. Để về, phải Để Để cho anh đi lên cũng rất tốt, ông là sư phụ, đây cho ทานลังสาวบังกิจบังเย็นโอ้ยหน่อยมิดหน่อยมิตมื่อวันจันทร์หันเฮ็ดอาหารสองเหยื่งแก้ทอนะคะเป็นผมเดียวบังอัคารเนี่ไม่เห็ดเหยื่งหนึ่งซื้อหนะเขาเลือมหมูมันไม่ได้มาเห็ดตื่นเออครับผมเนี่เปดเปิดเปิวเปิดเป็นเห็ดไก่เด็กมับต่างกันไหมครับเป็นเ็ดหน่อยก้อยสกีเนี่ยมันล้ายป่งนิดหน่อยเราเข้าโูนอะไเลยเราคอยเปิมเราเะิมอต่ลายเลย ต้นั้งยี่เป็นยางตน้อสอี่น้อไก่ไก่เปนี่ห้อไหนเป็ี่้เพดึงี่บง่ขา สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้านผูซชมกินเข้าก่อนขอบใจท่านผู้ชมที่ติดตามติดต้นจนจบอ้าวไปก่อนบ๊ายบายซุปมาอุดน,นุนดเดินเอฟซีผู้ได้แเมเ็นมาอุดน,นุนหันอาจารย์กินเนี่ยเนาะทื่อนางจันซุปเลย